โอ้ยแต่ละวันกูต้องมาเจอกับอะไรเนี่ย ลำพังกูทะเลาะกับเสาไฟฟ้าหน้าบ้านกูก็เหนื่อยจะตายห่าอยู่แล้วกูยังต้องมาทะเลาะกับมึงอีกเหรอ โอ้ยตาย มีเรื่องปรึกษาค่ะอาจารย์ส่วนตัวเป็นคนคิดมากนอนน้อย มีหน้าที่เยอะไม่สบายใจไปหาหมอดูทักว่ามีผีตามไปสิบตัวอืมดีสมควรกูจะเอากระโถนตีปากมึงซ้ำให้ด้วยกูจะบอกให้ มึงก็รู้อยู่ว่าการไปหาหมอดูมันสร้างความกังวากังวลให้มึง ผีหาผีเหวอะไรมาตามมึงต้องสิบตัว มันไม่คิดไปหาผัวหาเมียทำกิจทำการงานมันไม่คิดจะหลอกคนอื่นเลยมารุมหลอกมึงอยู่คนเดียวเนี่ยนะ ฮะ มึงไปทำอะไรเขาไว้ล่ะ กูว่าคนที่หลอกมึงไม่ใช่ผีสิบตัวแต่ว่าเป็นหมอดูสิบคนมากกว่าที่หลอกมึงอะนะ สติสัมปชัญญะมึงคิดมากมึงไปหาทำหอกอะไรหมอดูกลับมาคิดมากกว่าเดิม มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยกลับไปแก้ไขตัวเองนู่นสติสัมปชัญญะรู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะ แก้ไขที่ตัวเองมึงคิดมากเพราะแสดงว่ามึงมีเรื่องมีปัญหาในชีวิตมึงเมื่อกลับไปแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ มึงมีปัญหาตรงไหนแก้ตรงนั้นไม่ใช่ไปแก้ที่หมอดูมันจะช่วยหาอะไรมึงได้เป็นไงล่ะช่วยได้ไหมล่ะมีผีตามไปสิบตัว ก่อนหน้านี้ใช้ชีวิตมาปกติไม่เคยมีผีตามไปหาหมอดูปุ๊บผีตามเลยสิบตัวเอาหม้อไหมล่ะ หม้อหมอผีน่ะขังผีแต่ของกูมีแต่กระโถนนะกูไม่มีหม้อ เอาไหมขังผี แต่กูว่าก่อนขังผีตีกระบาลมึงก่อนจะได้มีปัญญาเกิดตื่นรู้ตื่นธรรมขึ้นมาบ้าง มึงจะไปมโนเพ้อพบปัญญาอ่อนอะไรกับหมอดูนักหนา แหมผีตามสิบตัว เอารถไปให้อาจารย์เจิมนัดได้ที่ไหนที่บ้านกูนี่แหละนัดได้เลย แต่รถมึงจะกลับไปไม่สภาพดีนะคนอื่นเนี่ยก็ใช้แป้งกระแจะในการเจิมกูกระโถนนะรถบุบอย่าฟ้องร้องกูนะกูบอกก่อนนะถ้าให้กูเจิมกล้ามาไหมล่ะ กล้าหรือเปล่ากล้ากล้าหน่อยนะเอารถมึงมาให้กูเจิมเดี๋ยวกูเจิมให้ กูรับประกันได้รถมึงเนี่ยจะมีรอยเจิมไปตลอดชีวิตยกเว้นมึงเข้าไปเคลมที่อู่นะ ถึงจะหายเอาไหมล่ะลองดู สีรถมึงกับสีกระโถนกูจะติดใครมาดูกันแต่กูว่าสีรถมึงเนี่ยติดกระโถนกูแน่กูรับประกันได้ เอาไหมล่ะมาสิเดี๋ยวกูเจิมให้กูไม่คิดตังค์ด้วยกูคิดฟรีทำให้ฟรีเลยกูชอบ อะไรนะ
มีความฝันอยากเห็นเปรต
อยากเห็นเปรต
อยากเห็นเปรต
ค่ะ
อ๋อส่องกระจก กูรับประกันถ้าส่องกระจกเจอแน่เปรตนะนะมึงไม่เคยเจออะไรไปส่องกระจกไม่เคยเจอเจอตัวชั่วตัวเลวส่องกระจก
<laughs> อืม
ไม่เคยเจอเปรตก็ส่องกระจกเพราะทุกอย่างเกิดที่มึงหมดกูบอกให้ตายไปมึงไปเกิดเป็นเปรต
อืม
เออหรือตายไปไปเกิดเป็นคนหรือตายไปไปเกิดเป็นเทวดาส่องกระจกนั่นแหละหน้ามึงนั่นแหละไปหมดทุกทิศทุกทางไปหมดทุกภพทุกภูมิไปมาหมดแล้ว เกิดตายไปในภพทุกภูมิเคยเกิดเป็นเปรตกันมาหมดทุกคนแล้วกูถึงบอกให้ส่องกระจกกูไม่ได้ด่ามึงนะกูไม่ได้หลอกด่าแม้แต่นิดเดียวกูไม่ได้หลอกเลยกูพูดด้วยความจริงใจ
อืม
ส่องกระจกนะเอออยากเกิดอยากเห็นเปรตนั่นแหละดูตัวมึงไว้
อาจารย์ครับเอ่อมีคนบอกท้อแท้อยากให้อาจารย์ให้กำลังใจหน่อย
ท้อแท้เหรอเอากระโถนกูไหมล่ะ
<laughs>
มึงจะท้อแท้อะไรกันนักหนาชีวิตมึงสิ้นหวังอะไรนักหนาสาหัสขนาดนั้นเลยเหรอกลับไปดูภาระหนี้สินในชีวิตมึงถ้ามึงท้อมึงจะได้เริ่มต้นกลับมาใช้ชีวิตใหม่มึงดูภาระที่มึงมีแล้วมึงจะเลิกท้อได้มองเห็นโทษของการท้อแล้วมึงไม่อยากใช้ชีวิต ไม่อยากหาเงินหาทองมึงดูภาระหนี้สินเมียมึงน่ะจ้องรอจะหาเงินมึงอยู่จะรอขอเงินมึงอยู่ลูกเต้าเหล่ากอมึงจ้องจะรอเงินจากมึงอยู่มึงท้อได้เลยอย่าไปท้อตั้งใจไปทำไปตามเหตุตามปัจจัยมีสติสัมปชัญญะ ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะแยะ มึงมัวแต่ไปคิดว่ามันท้อมันก็ท้อสิถ้ามึงคิดว่ามันมีกำลังใจมันก็ต้องมีกำลังใจทุกอย่างมันเริ่มต้นจากความคิด วิธีการง่ายที่สุดคืออะไรอย่าไปคิดในสิ่งที่ทำให้มึงท้อมีสติสัมปชัญญะรู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะ จบเลยแค่นั้นเองอย่าไปท้อเสียเวลา
เห็นมีบอกทำไงดีครับอาจารย์ครับเขาไม่รัก
อืม เขาไม่รักทำไมนะ
เขาไม่รัก
ทำยังไงดีคะอาจารย์
อ๋อเขาไม่รักมึงจะให้ทำยังไงล่ะ
เขาไม่รัก <laughs> น่าจะเป็นเรื่องแฟนหรือเปล่าอาจารย์ครับ
เออเขาไม่รักมึงก็ต้องยอมรับตามความเป็นจริงว่าเขาไม่รักไงมึงจำกูไว้เขาไม่รักมึง แค่นั้นเลยมึงจะไปสนใจมันทำไมมันไม่รักมึงก็มึงก็เดินออกไปเปลี่ยนผัวใหม่เปลี่ยนแฟนใหม่ไม่ใช่ไปนั่งเกาะแข้งเกาะขาเกาะหำก็อยู่ทำไมล่ะเดินออกไปสิมีสติสัมปชัญญะมีคุณค่าในตัวเอง รู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะในเมื่อเขาไม่รักมึงมึงก็แค่เปลี่ยนคนใหม่หาคนคุยไม่ใช่มานั่งเศร้าสร้อยเหงาหงอยใช่ทำยังไงมึงใช่กูทำยังไงล่ะจะเอาเขาให้ได้ว่างั้นเถอะสันดานมึงดีพอไหมหน้าตามึงดีเลิศประเสริฐศรีเพียงพอหรือเปล่าต่อการที่เขาจะมาเห็นค่ามึงอ่ะ ก็ในเมื่อเขาไม่เห็นค่ามึงมึงจะไปขวนขวายเขาเห็นทำไมล่ะมึงก็ไปหากับคนที่เขาเห็นค่ามึงสิ แค่นั้นเองง่ายๆกลับไปสำรวมระวังที่ตัวเองอย่าไปนั่งกังวะกังวลกับเรื่องที่คนอื่นไม่รักมึง เออมึงจะไปสนใจทำไมใครไม่รักก็หาใหม่
อืม
เมื่อกี้มีคอมเมนต์บอกว่าฝันว่าตัวเองตายเป็นไรไหมคะอาจารย์
ฝันว่าตัวเองตายเป็นอะไรไหมก็ไม่เป็นไรก็มึงยังไม่ตายไม่ใช่หรอมึงก็ยังตื่นขึ้นมาตอนเช้าได้มานั่งเล่าความฝันให้กูฟังอยู่ได้เนี่ย
ใช่
เออ <laughs> ยังไม่ตาย
ก็แสดงว่ามึงยังไม่ตายไง เออก็แค่นั้นเองมึงจะไปสนใจอะไรความฝันความฝันมันแค่การปรุงแต่งการปรุงแต่งมันทำให้เราเนี่ยมโนเพ้อพบไปไม่ต้องไปสนใจความฝันก็แค่ความฝันมึงจะไปกังวลกังวลอะไรความฝันอะไรถ้ามึงฝันเห็นกูล่ะจะเกิดอะไรขึ้นล่ะแสดงว่าเช้าวันรุ่งขึ้นมันจะโดนกระโถนตีปากหรือเปล่า
<laughs> โดนกระโถนอีกแล้วอาจารย์
เออ มันก็ไม่ใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปปรุงแต่งอะไร เออมีสติอยู่กับปัจจุบันอีกหน่อยคนฝันเห็นเงินล้านก็ไปนั่งมโนหาเงินล้านหรอกว่าไม่ต้องไปคิดฝันก็แค่ฝันไม่ต้องไปสนใจเลยไม่มีประโยชน์อะไรกับการใช้ชีวิตของเรา ขอเลขหน่อยเลขอะไรล่ะเลขรองเท้ากูไหมล่ะไอ้กูเคลี้ยงไปให้นะแล้วดูเอาเองมันเป็นโรคอะไรวันๆไม่ทำหาทำเหวอะไรไม่คิดจะทำกิจการงานเลยแล้ววันๆขอแต่เลข
เรื่องรองเท้า
ถ้ากูรู้วิธีการถูกหวยอ่ะกูก็ไม่ต้องมานั่งขายเสื้อขายน้ำพริกกะปิน้ำปลากูหรอก ป่านนี้กูรวยด้วยหวยไปแล้วกูเก่งเลขอย่างเดียวแล้ววันนึงไม่ต้องทำหาอะไรกูไม่ต้องมานั่งไลฟ์สดสอนทำพวกมึงแล้วกูไปขวนขวายในการหาความรวยดีกว่าไม่ดีกว่าเหรอ เออมึงก็ไม่รู้จักคำถามแต่ละอย่างแต่ละอย่างไปนั่งวันๆไม่นั่งทำหาอะไรถามหาแต่เลข
ใกล้หวยออกมั้งครับอาจารย์ครับ
เออ มันจะมีอะไรนักหนามันไม่มีหรอกมึงอยากจะซื้อมันก็ซื้อไปมันถึงเวลาถูกก็ถูกถึงเวลาไม่ถูกก็คือไม่ถูก เออมีสติกูเห็นเข็ดมาไม่รู้กี่งวดกี่งวดก็ไม่เห็นจะเข็ดสักทีบอกไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วกูก็เห็นซื้อทุกที วันๆวิ่งหาแต่หวยพอๆกับวิ่งหาผัวนะ คนที่หลอกเราว่ารักเขา คนที่หลอกว่ารักเรา เขาจะได้รับ เขาจะได้รับกรรมกี่โมงคะ คนที่หลอกว่ารักเรา เขาจะได้รับกรรมกี่โมงคะอ๋อมึงไม่ต้องไปสนใจหรอกเขาจะได้รับกรรมกี่โมงมึงได้รับกรรมแล้ว รับกรรมจากการที่เขาหลอกมึงแล้วมึงก็โง่ให้เขาหลอก แล้วก็มึงไปมโนเพ้อพบคิดว่าเขารักมึงนั่นแหละมโนเองคิดว่าตัวเองสวย แล้วก็คิดว่าเขาอะรักมึงแซวนิดนึงนี่ยืนบิดตัว นะบิดแทบตัวจะขาดเอวนี่แทบจะขาดจากกันนะนะ อ่าเขาแค่ชมว่าเออวันนี้ทำไมดูหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสจังเลยมึงก็มโนเพ้อพบคิดว่าเขารักมึง มึงคิดเองจ้าไม่ใช่ว่าเขาหลอกมึงให้มึงรักมึงมโนเองว่ามึงรักเขาว่าเขารักมึง คิดเองเออเอง ไม่ต้องไปโบยเขาว่าเขาจะรับกรรมกี่โมง มึงน่ะได้รับกรรมเรียบร้อยแล้วกรรมจากการมโน มั่นใจไงว่าตัวเองสวยคิดว่าเขารักมึงอยู่คนเดียว พูดนิดหน่อยโอ้ยเขารักเราแหละ ถามว่ากินข้าวมาหรือยังก็ถามเขาคิดว่าเขาห่วงใย เออ ถามว่าทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างเหรอสารทุกข์สุขดิบมึงก็หาว่าเขาเนี่ยตามจีบมึง นี่สันดาสมควรคนที่เขารับกรรมคือมึงไม่ใช่เขาจำไว้มึงน่ะควรรับกรรมอันดับแรก กลัวเปิดประตูห้องมาแล้วเจอผีทำไงดีคะกูว่าเจอมึงก่อนแสดงว่าหน้าห้องมึงมีกระจก มึงอย่ากลัวผีเลยกลัวหน้าตัวเองเถอะกูแนะนำนะถอดกระจกออกจากหน้าประตูซะ ง่ายแหมเปิดประตูประตูมากลัวเจอกลัวเจอผีมึงเปิดประตูมากี่ปีกี่เดือนกี่วันแล้วกูถามแค่เนี้ย มึงเพิ่งเปิดประตูวันแรกเหรอ ถ้ามึงกลัวมากนะก็นอนอยู่ในห้องนะไม่ต้องเปิดประตูออกมาขังตัวเองตายอยู่ในนั้นแหละกูแนะนำนะ มึงมันปัญญาอ่อนอะไรนักหนาจะมโนเพ้อพบอะไรกันขนาดนั้น หากมีสติอยู่กับปัจจุบันมึงจะกลัวอะไรขึ้นสมองขนาดนั้นแกแค่ผีเกิดมาทั้งทีก็ไม่เคยเจอแต่กลัวกันจังเลยกูไม่รู้กลัวอะไรกันนักหนาทั้งที่ไม่เคยเจอ กลัวกันเก่งเหลือเกิน ผัวติดเพื่อนใส่ใจเพื่อนมากกว่าลูกและเมียทำยังไงดีคะมึงก็เลิกกับมันสิ มันไม่ใส่ใจมึงมึงจะคบกับมันทำไมล่ะถีบหัวส่งมันออกไปแดกเหล้าเยอะนักไปไปนอนข้างนอกไม่ต้องกลับเข้ามาในบ้าน ถ้ายังไม่เลิกสันดานแบบนี้ไม่ต้องกลับเข้ามากูอยู่ได้กับลูกกับตูกับตัวกูเองเนี่ยกูอยู่ได้มึงพูดกับมันสิ ถ้ามึงยังติดคนอื่นมากกว่าคนในครอบครัว มึงก็ใส่หัวกระบาลออกไปแค่นั้นเองจบ ง่าย พวกมึงมันไม่มีปัญหาเรื่องการแก้ไขปัญหาไม่ได้ยากเย็นอะไรมันอยู่ที่มึงไม่รู้จักแก้ มึงไม่รู้จักมีปัญญามานั่งอะไรอาวรณ์กันอยู่แล้วก็มานั่งบ่นว่าทำไมผัว ไม่ใส่ใจลูกทำไมผัวไม่ใส่ใจเมีย มึงก็นั่งบ่นไปนะบ่นยันตายแต่มึงไม่คิดจะแก้ไขปัญหา มึงแก้ไขปัญหาสิบอกกับมันคุยกับมันว่าอย่าทำ ถ้ามันจะทำมึงไม่ต้องเข้าบ้านออกไปเลยอยากจะไปอยู่ที่ไหนก็ไป เออ อยากให้คนเก่ากลับมาทำยังไงคะทำใจจ้าเขาไม่กลับมาหามึงแล้วเขาไปแล้วจ้า อ่าทำใจเนาะ มีสติอยู่กับปัจจุบันรู้เนื้อรู้ตัวเริ่มต้นชีวิตใหม่นับหนึ่งใหม่นะเขาไม่กลับมาแล้ว มึงปล่อยเขาไปที่ชอบที่ชอบเถอะ มึงอย่าให้เขามาอยู่ล้างในชีวิตมึงเลยมึงอย่ามาให้เขาลำบากลำบนในชีวิตมึงเลยเขาไปน่ะดีแล้ว มึงอย่าให้เขากลับมาลำบากกับมึงเลยปล่อยเขาไปเถอะกูแนะนำนะเออถ้ามึงยังเป็นสันดานแบบเดิมอยู่ให้เขาไปเถอะ อย่าให้เขาอยู่เลยกูสงสารมันนะนะกูไม่ได้สงสารมึงนะ เริ่มต้นได้แล้วนะอยู่กับตัวเอง เริ่มต้นได้แล้วรักตัวเองเริ่มต้นได้แล้วเลิกอาวัยอาวรณ์กับเรื่องนี้สักที มึงไม่ทุกข์เหรอวะฮะกูถามแค่นี้กับการอาลัยอาวรณ์ชาวบ้านเนี่ยมึงไม่ทุกข์เลยเหรอ มึงไม่เหนื่อยแล้วการวิ่งตามเขาแล้วหาวิธีการว่าเขาจะกลับมายังไง มึงไม่เหนื่อยเลยเหรอกูถามแค่เนี้ย ฮะ คนเราต้องพลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รักเป็นปกติธรรมดาของโลก ปัญหาคือมึงไม่ยอมรับตามความเป็นจริง มึงไม่อยากพลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รักเพราะมึงมีสันดานไม่ยอมรับตามความเป็นจริง ว่าทุกคนเนี่ยมันเดินสู่การพลัดพรากผิดหวัง มึงไปอะไรอาวรณ์อะไรนักหนามีสติอยู่กับปัจจุบันพิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริง ว่าทุกอย่างเดินสู่ความเสื่อมพิจารณาตามความเป็นจริงว่ามันมีมาก็มีไปมันมีรักก็มีเลิกรัก มันมีเคยคบหากันมาตั้งนานมันก็เลิกลากันไปได้ตามเหตุตามปัจจัยมึงจะไปขวนขวายเอาเขากลับมาเพื่ออะไรในเมื่อเขาไม่รักมึง เฮ้ยมึงต้องมีสติให้ได้แล้วนะมึงจะไปเอาคนไปหาวิธีสรรหาวิธีให้คนที่ไม่รักมึงกลับมารักมึงได้ยังไง มึงจะไปสรรหาเอาวิธีให้คนที่ไม่รักมึงแล้วเนี่ยกลับมารักมึงได้ยังไงมึงจะไปหาวิธีอะไรมา ก็เขาไม่รักมึงอ่ะ มึงจะไปขวนขวาหาเหตุหาผลอะไรกันมากูไม่เข้าใจอ่ะไปหาวิธีการอะไรกันน่ะ เกิดเกลียดเพื่อนที่ทำงานต้องทำยังไงครับไม่ต้องทำอะไรจ้า มีทำอะไรล่ะจะไปตีเขาเหรอจะไปตบเขาเหรอเอากระโถนกูไหมล่ะ แล้วติดคุกนะเอามากูให้ยืม ไม่ต้องทำอะไรเท่านั้นแหละมันจะเกลียดมึงก็เรื่องของมันมันเกี่ยวอะไรกับมึง มันเกลียดมึงมึงเจ็บเหรอไม่เจ็บมันเกลียดมึงมึงหัวกระบาลแตกเหรอไม่แตกมันเกลียดมึงมึงล่มจมเหรอเอาไม่ล่มจมเอาแล้วมึงจะไปทำอะไรทำไมมันก็แค่เกลียดมึงเหมือนมึงเกลียดมันน่ะ มันเกลียดมึงมึงก็ไม่เป็นไรมึงเกลียดมันมันเป็นอะไรไหมล่ะก็ไม่เป็นไรเอาแล้วมึงจะไปสนใจทำไมว่าใครจะเกลียดมึง คนเกลียดกูทั้งประเทศกูยังไม่เคยถามหาเลยว่ากูจะทำยังไงดีคนถึงจะรักกูกูไม่ถามหาใครจะรักก็รักใครจะเกลียดก็เกลียดเรื่องของมึงไม่ใช่เรื่องของกู หน้าที่มึงคือมึงต้องรู้อยู่กับตัวเองว่ามึงเนี่ยทำทุกอย่างถูกต้องตามหลักเหตุหลักผลไม่เบียดเบียนเดือดร้อนแก่ตนเองและผู้อื่น จบ ง่ายนิดเดียว สร้างเหตุปัจจัยอย่าให้เกิดการเบียดเบียนเดือดร้อนแก่ตนเองและผู้อื่นพอ เมื่อก่อนเพื่อนข้างห้องสนิทกันแต่ตอนนี้เขาไม่คุยด้วย ค่ะ เราควรทำยังไงคะ กูเหนื่อยว่ะมึงจะมาถามหาวิธีการอะไรจากกูเนี่ยเพื่อนข้างห้องมึงไม่คุยกับกูมึงก็มาถามกูว่าต้องทำยังไงอีกหน่อยประตูห้องมึงล็อกเนี่ยจะแก้ไขยังไงก็คงตามกูหรอมั้งเนี่ย ไม่ต้องตามช่างกุญแจแล้วกูว่าเดี๋ยววิ่งมาถามกูอาจารย์ห้องหนูล็อกข้างในค่ะหนูจะเปิดประตูห้องหนูยังไงดีคะ อาจารย์เตาแก๊สหนูไม่ติดค่ะหนูจะทำยังไงดีคะอาจารย์ประตูห้องน้ำเปิดไม่ได้มันติดค่ะหนูจะแก้ไขยังไงดีอาจารย์น้ำห้องหนูไม่ไหลค่ะหนูจะทำยังไงดีมึงปัญญาอ่อนหรือเปล่า โอ้ยเพื่อนข้างห้องไม่คุยกับมึงก็มาถามกูว่าต้องทำยังไง มึงก็เดินไปถามเพื่อนมึงสิว่าเพราะอะไรมันถึงไม่คุยกับมึง เรื่องแค่นี้มึงยังคิดไม่ได้เลย โอ้ยกูละปวดกระบาลแล้วเกิดวันนึงกูต้องมาเจอกับคำถามปัญญาอ่อนอะไรเนี่ย มึงจะถามกูทุกเรื่องไม่ได้นะ เอออีกหน่อยไม่ต้องมาถามกูหรอกอาจารย์ผัวหนูไม่ทำการบ้านเลยหนูทำยังไงดี อีกหน่อยไม่ต้องมาถามกูหรอกกูไม่ต้องไปถามผัวมึงหรอกทำไมมึงไม่ทำการบ้านกับเมียมึง เกินไปหรือเปล่า คิดเองไม่ได้เลยเหรอกูไม่แปลกใจทำไมโง่และอย่ามาด่ากูนะว่าทำไมกูชอบด่าคนว่าโง่ก็เนี่ยเรียกว่าโง่ มึงจะให้กูด่าว่าอะไรล่ะ โอ้ยแต่ละวันกูต้องมาเจอกับอะไรเนี่ย ลำพังกูทะเลาะกับเสาไฟฟ้าหน้าบ้านกูก็เหนื่อยจะตายห่าอยู่แล้วกูยังต้องมาทะเลาะกับมึงอีกเหรอ โอ้ยตาย กูต้องมาทะเลาะกับคำถามปัญญาอ่อนนี่นะ ปวดหัวเหลือเกิน ถ้าเรารักคนคนหนึ่งมาก แต่เราเคยทำผิดกับเขาแล้วเรารู้สึกผิดมากแต่เขากลับอยากแก้แค้นเราควรทำยังไงดีครับถ้าเรารักคนหนึ่งมาก แต่เราเคยทำผิดกับเขาแล้วเรารู้สึกผิดมากแต่เขาอยากแก้อยากแก้แค้นเราควรทำยังไง ก็เรื่องของมันไม่เกี่ยวกับเรามึงก็ไปขอโทษเขาสิในเมื่อมึงรู้ตัวอยู่แล้วว่ามึงเป็นคนทำผิดในเมื่อทุกวันนี้มึงรู้สึกผิดแล้วมึงก็กลับไปแก้ไขตัวเองใหม่แค่นั้นเอง กลับไปเริ่มต้นการกระทำทางกายวาจาใจตัวเองให้สุจริตถ้ารู้สึกผิดก็กลับไปขอโทษให้เขาให้อภัยเรา แค่นั้นเองถ้าเขาไม่ให้อภัยเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเรา เขาอยากจะติดวิบากกรรมเรื่องนี้ก็ปล่อยเขาติดไปตามเหตุตามปัจจัยเราไม่ต้องไปแก้ไขที่เขากลับมาแก้ไขที่ตัวเราเอง มีความเห็นอย่างไรกับแมวดำบางคนบอกว่าแมวดำคือไม่ดีหนูทาสแมวค่ะไม่มีอะนะแมวก็แมวไม่มีดำขาวอะไรอะนะมันก็เป็นสีตามธรรมชาติ คนบอกแมวดำมีผลต่อการใช้ชีวิตนี่กูว่าปัญญาอ่อนนะนะมึงอย่าไปคุยกับมันเลยกูว่าคุยกับแมวกับหมายังดีกว่านะถ้าไปคุยกับคนที่บอกว่าแมวเลี้ยงแมวดำแล้วไม่ดีนะกูเห็นคนเลี้ยงแมวดำรวยๆเยอะแยะไปมึงอย่าไปมโนเพ้อเพ้อตามมันนะ ถ้าเมียเอาแต่ใจเออาอะไรก็งอนก็งอน ชวนทะเลาะมีวิธีแก้ไข หรือบอกสอนยังไงครับ กูว่ามึงจะบอกสอนเมียมึงอะนะ ที่มันนิสัยขี้งอนนะกูแนะนำให้เลิกกับมันง่ายกว่า กูว่าเลิกกับเมียมึงเนี่ยง่ายกว่าที่มึงจะไปสอนมันกูรับประกันได้มึงยิ่งสอนมันยิ่งงอน ยากกูบอกให้ยากเติม เอส มึงคิดจะสอนเมียมึงเหรอคิดใหม่นะคิดดีๆก่อน มึงกล้าเหรอ ลำพังแต่แรกเดิมทีมันก็งอนอยู่แล้ว แล้วทีนี้มึงไปสอนมัน มึงคิดว่ามันไม่จะไม่งอนหนักกว่าเดิมเหรอกูว่ายังอ้าปากไม่ถึงสามคำแล้วกูว่าเดินบิดนู่นน่ะออกนอกบ้านไปแล้วกูรับประกันได้มึงเตรียมตัวเดินตามง้อได้เลย ยาก กูแนะนำนะ จำไว้ อีตัวเมียน่ะนะ ถ้าไม่ฟังอีตัวผัวและไม่รู้จักสันดานตนเอง พามาเดี๋ยวกูด่าให้ เมียมึงเนี่ยต้องระงับด้วยกู อ่า พระเจ้าตรัสว่าเวรต้องระงับด้วยการไม่จองเวร มึงอีมนุษย์เมีย พามาด่าเดี๋ยวกูด่าให้ มึงอีมนุษย์เมียต้องเจอกูระงับ ระงับด้วยกระโถนนะไม่ใช่ระงับด้วยการจองเวร สันดานแบบนี้ต้องเจอกูกูจะกระโถนตีกระบาลให้งอนเก่งเหลือเกินดัดจริตเหลือเกินว่ามันไม่ทำหาอะไรนั่งงอน ไม่พูดไม่จาปากอมอะไรไว้เดี๋ยวกูกระโถนตีกระเด็นออกมานะ ปากอมอะไรไว้เหรอ ฮะพูดไม่ได้เลยเหรอ ฮะงอนเก่งเหลือเกินถามหาถามเหวอะไรไม่เคยตอบ เก่งเหลือเกิน อ่าอมเก่งในปากอมพนังเก่งถามหาอะไรเงียบ บิดหน้าบิดตาเดินปึ้งปึงปังปัง ไม่สนใจเรียกเธอไม่หันเธออ่าเดินหนี ถามอะไรกินอะไรไหมไม่ตอบอยากไปไหนไหมเขาทำอะไรผิดหรือเปล่าไม่พูด ไม่พูดกูจะรู้ได้ยังไง ว่ามึงโกรธอะไรกูไหนมึงตอบกูสิ มึงพูดสิกูจะได้รู้ มึงหัดมีสติสัมปชัญญะ อีตัวผัวก็เหมือนกัน มึงหัดรู้ให้ทันมันบ้าง ว่ามึงน่ะทำสันดานแบบไหนมันถึงได้โกรธมึงอยู่กันมาตั้งนานบางทีมึงก็ต้องรู้บ้าง ต้องรู้จักสันดานเมียมึงบ้าง อีตัวอีตัวผัวก็ต้องหัดสังเกตสังกาวันๆไม่ใช่ไม่สนใจหาอะไรสนใจแต่เกมอย่างนี้ สนใจแต่คุยกับเพื่อนอย่างนี้สนใจแต่ชาวบ้านอย่างนี้แต่ไม่เคยสนใจเมียมึงเลยตัวมึงก็เหมือนกันต้องรู้จักสิ มึงทำอะไรผิดพลาดตรงไหนกูว่ามึงต้องเอะใจบ้างแหละไม่ใช่ไม่สนใจหาเหวอะไรเลย อีตัวเมียก็เหมือนกัน วันๆไม่ทำหาอะไรจ้องแต่จะน้อยอกน้อยใจ น้อยใจอะไรนักหนาก็ไม่รู้ปากมีก็ไม่พูดเขามึงไม่พูดเขาจะรู้ไหมล่ะ บางทีมันก็ไม่รู้บางทีมันก็รู้แต่มันไม่พูดเพราะมันรำคาญมึง มึงจะอยู่กันอย่างนี้เหรอกูถามแค่นี้สุดท้ายเดินไปสู่การทะเลาะเบาะแว้งกันไปสู่การเลิกลากัน มึงเอาไหม ยอมรับผลจากการกระทำกับการสะสมความอาฆาตพยาบาทมาดร้ายระหว่างผัวกับเมียกันเนี่ยมึงจะสะสมกันแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเหรอ ทำไมมึงไม่คุยกันดีๆยอมรับไปตามความเป็นจริงว่าเปลี่ยนแบบนั้นได้ไหมเพิ่มแบบนี้ได้หรือเปล่าทำไมไม่ทำแบบนั้น ทำไมมึงไม่พูดไปตรงๆพูดไปดีๆเขารับได้ก็รับรับไม่ได้ก็เรื่องของมันมึงก็เดินแยกย้ายกันไปเพราะสุดท้ายการสะสมแบบนี้อดทนกันแบบนี้สุดท้ายวันหนึ่งมึงก็เลิกกันอยู่ดี เพราะมันเป็นอาการที่เก็บสะสมไว้ในใจ เข้าใจหรือเปล่าพูดไปสิมึงไม่ชอบอะไรก็พูดดี มึงจะเงียบไว้ทำไมพูดไปเลย อีตัวผัวก็หัดเรื่องเยอะให้มันได้น้อยหน่อย แกล้งให้มันได้น้อยหน่อยหัดสนใจมันให้มากขึ้นในเมื่อมึงเลือกที่จะมีเมียแล้วมึงก็ต้องสนใจเมียมึงไม่จะไปสนใจคนอื่นมากกว่าเมียมึง ไม่ใช่วันๆไม่ทำหาอะไรนอนเล่นแต่เกม เออไม่คิดจะสนใจตื่นขึ้นมาทำนู่นทำนี่ไม่ได้สนใจเมียมึงเลยหัวกระเซาะกระเซิงเมียมึงก็ไม่ได้สนใจ ให้เมียมึงจัดแจงจัดการทุกอย่างมันก็ไม่ใช่เรื่องว่ามึงไม่สนใจมันเลย อีตัวเมียก็สนใจผัวซะเกินเหตุจะขี้จะเยี่ยวสนใจไปหมดทุกอิริยาบถจะหยิบจะจับโทรศัพท์ก็สนใจหมดตานี่เลจนตาจะทะลักออกมาอยู่แล้วจนตาจะถลนออกมาอยู่แล้ว ทุกวันนี้เมียเนี่ยจะตัวตาตาจะเขอยู่แล้วจ้องจับผิดแต่ผัวว่าจะทำหาอะไรเจ้ากี้เจ้าการ บนเก่งมันพอด้วยกันทั้งคู่เลยนะ มึงใช้ชีวิตกันไม่มีสติสัมปชัญญะนำทาง มึงใช้ชีวิตกันไม่มีปัญญาตามหลักคำสอนพระเจ้านำทาง ไม่รู้จักวางเฉยบ้าง อีตัวเมียก็ไม่วางเฉยหาอะไรเลยหยิบจับมาเป็นประเด็นได้ทุกเรื่อง อีตัวผัว ก็วางอุเบกขาซะจนเกินไปคือไม่สนใจหาอะไรเลย พอกันทั้งคู่ไม่มีความว่าสายกลางไม่มีคำว่าพอดีพอดีเกินพอดีด้วยกันทั้งคู่ คนหนึ่งเกินพอดีอีกคนหนึ่งขาดความพอดีพอกันทั้งคู่ศีลเสมอกัน สุดท้ายก็เกิดการทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกัน โอ้ยตายหาความพอดีไม่ได้มึงเข้าใจหรือยังนะความทุกข์ในโลก เมียมึงน่ะตัวทุกข์ผัวมึงน่ะตัวทุกข์ ทั้งผัวทั้งเมียมึงน่ะพากันไปทุกข์ด้วยกันทั้งคู่ ทุกข์ไหมล่ะทุกข์แต่เข็ดไหมกูไม่เคยเห็นเข็ดเลยหาเหมือนเดิม เคยได้ยินว่าถ้าไม่ค่อยมีเงินแล้วยังเอาเงินไปทำบุญอีกจะบาป จะได้บาปไม่ได้บุญจริงไหมไม่จริงจ้ายังไงมึงก็ได้บุญ แต่บุญนั้นน่ะมันเป็นการเบียดเบียนตัวมึงให้เดือดร้อนมึงก็รับผลจากการเดือดร้อนของตัวมึงเองไปจะถามว่าได้ไหมได้ แต่คำถามมึงจะเอาแต่บุญแต่ตัวเองมาเบียดเบียนเดือดร้อนตัวเองเนี่ยนะ มันเข้ากันได้หรือเปล่ามึงลองฟังซิมึงไม่มีก็ไม่ต้องทำมึงจะไปทำทำไม ไม่มีก็อยู่เฉยๆปฏิบัติรักษาศีลห้าฝึกเจริญอานาปานสติไปสิ มึงจะมาสนใจอะไรอ่ะไม่มีตังก็ไม่ต้องทำการทำบุญมีเหตุปัจจัยตั้งเยอะตั้งแยะมึงจะมาสนใจอยู่อะไรกับการอย่างเดียวว่าต้องจ่ายตังค์การทำบุญไม่จำเป็นต้องจ่ายตังค์ นั่งสมาธิก็เป็นบุญเจริญเมตตาก็เป็นบุญรักษาศีลห้าก็เป็นบุญ มีความปรารถนาดีต่อบุคคลอื่นตลอดเวลาก็เป็นบุญ มันเป็นบุญทั้งนั้นน่ะ อยากเกิดเป็นคนเกาหลีทำไงคะ มึงจะเกิดเป็นคนเกาหลีทำไมวะกูไม่เข้าใจมึงจะได้เกิดหรือเปล่าประเด็นน่ะ มึงจะได้ผุดได้เกิดไหมประเด็นน่ะ เออสำคัญตรงนี้นะไม่ใช่ว่ามึงจะได้เกิดเป็นคนเกาหลีหรือเปล่าหรือทำยังไงจะได้เกิดเป็นคนเกาหลีมึงจะได้เกิดไหมเกิดเป็นคนน่ะเอาง่ายๆก่อนเกิดเป็นคนก่อน มึงอาจจะไปเกิดเป็นหมาในประเทศเกาหลีก็ได้นะ คือคำว่าคนเกาหลีคือคนไหนอ่ะเป็นหมาหรือเปล่า ฮะ หมอดูบอกผมว่าถ้าเรานอนหันหัวไปทางทิศตะวันตกอายุสั้นไม่สั้นนะนะ กูว่าอายุไม่สั้นหรอกอย่างอื่นน่าจะสั้นกว่านะ สั้นกว่าอายุมึงเยอะ มึงไม่ต้องไปสนใจนอนทิศทางเนี่ยกูไม่อายุสั้นหรอกกูเนี่ยนอนหันทางทิศตะวันตกทุกวัน กูยังลอยหน้าลอยตาด่ามึงที่ทุกวันกูนอนทิศตะวันตกจริงๆนะ ถามแอดมินนะเวลาที่กูป่วยหรือเขามาหากูแล้วก็เห็นกูตอนกูนอนอยู่กูหันไปทางนี้ เนี่ยข้างหลังกูเนี่ยคือทิศตะวันตก กูเนี่ยหันหัวไปทางนี้ทุกวันกูนอนทุกวันด้วยทิศตะวันตกกูก็ยังไม่ตายกูก็มีชีวิตรอดปลอดภัยมาทุกวัน ใครพูดอะไรกูขวางหมดอ่ะกูค้านหมดกูทวนหมดอ่ะ กูก็ยังไม่ตายนะกูก็ยังรอดได้ ตัดกรรมนี่ทำได้จริงหรือเปล่าเห็นเพื่อนเก่าไปทำมาไม่จริงจ้า มึงตัดสันดานมึงได้ไหมล่ะ ตัดสินั่นแหละตัดกรรม แต่ถ้ามึงไปทำพิธีการตัดกรรมด้วยการไปทำพิธีกรรมอ้อนวอนบวงสรวงอันนี้ตัดไม่ได้กูบอกเลย ตัดได้อย่างเดียวคือตัดเงินในกระเป๋ามึงออกไป ตัดเงินในบัญชีธนาคารมึงเอาออกไปแต่ไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลยนอกจากความโง่ แต่การตัดกรรมที่แท้จริงคืออะไรตัดสันดานตัวเองทิ้ง ดัดสันดานตัวเองใหม่ แก้ไขที่สันดานคือการกระทำของตัวเอง แก้ไขตรงนั้นง่าย จบ แค่นี้ อาอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านทุกคนที่ได้ยินได้ฟังธรรมในวันนี้ขอให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาตามเหตุตามปัจจัยการกระทำของตนตั้งใจในการทำความเพียรละที่อกุศลก็เลยกุศลมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมถึงที่สุดแล้วขอให้ทุกคนปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมจนได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันในปัจจุบันชาตินี้ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญสาธุอนุโมทนาทุกท่านทุกคนจ้า